ในระหว่างที่เราเข้าปริวาสกรรมอยู่นะครับ แล้วมีพระโทรมา หรือเราโทรไปหาพระด้วยกัน เราจะต้องบอกวัดท่านทางโทรศัพท์หรือเปล่า นี่ <laughs> เนี่ยก็เจอคำถามแบบนี้นะครับซึ่งไอเสียงทางโทรศัพท์มันก็ไม่ได้อยู่ต่อหน้าใช่ไหมแต่มันก็ได้ยินเสียงกันนะครับ บอกตรงๆว่าพระที่เขาสงสัยกันนะเขาก็บอกว่าทางโทรศัพท์เลยครับ อย่างนั้นเลยนะเขาก็มาถามผมว่ายังไงผมบอกถ้าสบายใจก็บอกวัดไปเลยทางโทรศัพท์น่ะเพราะเราก็ได้ยินเสียงท่านอยู่และกำหนดได้ว่าเป็นเสียงของภิกษุ นะถ้าเอาตามในวินยาลังการฎีกาน่ะท่านก็อยู่ในที่นั้นแหละและก็ได้ยินเสียงนะครับกำหนดได้ว่านี้เสียงของภิกษุในอรรถกถาใช่ไหมเอาคำนี้ประมาณนะ กำหนดได้นะครับอันนี้เสียงของภิกษุนะครับนี้ภิกษุเนี่ยนะกำหนดได้นะครับก็เอาความสบายใจที่สุดนะวินิจฉัยว่าให้บอกนะครับนะครับ ผมปองประธานโทรศัพท์ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้นะ
อาจารย์ครับถามเพิ่มได้ไหมครับกรณี Messenger พิมพ์คุยกัน
โอ้
ไม่โทรศัพท์เราพิมพ์คุย
นั่นแหละ
จะบอกวัดยังไงครับพิมพ์บอกวัดนะครับเลย
อันนี้เอกต้องวินิจฉัยเองนะ <laughs> อันนี้เราวินิจฉัยไปให้เขาสบายใจที่สุดนะ
ขอโอกาส
พอเขาทำกันอย่างเงี้ยพอเขามาไม่สบายใจเนี่ย ผมจะไปวินิจฉัยให้เขาหย่อนได้ยังไงเพราะถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมก็ต้องบอกเขา นะเมื่อเกิดได้ยินเข้าผมไปโทรไปหาเขาเนี่ยก็บอกเขาว่าท่านอย่าไปโทรไปหาใครตอนนั้นสิกำลังประพฤติวัดอยู่แล้วก็อย่าไปฟังโทรศัพท์ใครปิดเครื่องไว้ก่อนอย่างนี้นะ วิธีอย่างนี้นะครับ
ขอโอกาสพระเถรานุเถระครับ
ครับผม
ไอ้เรื่องโทรศัพท์เนี่ยนะครับผมเคย ใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ย คือมันเป็นเสียงที่ผลิตขึ้นมาจากโทรศัพท์เองนะครับ โทรศัพท์ที่เราคุยกันอยู่ใช้กันอยู่ผมเคยติดต่อโดยใช้ทางอะไรอินเทอร์เน็ตนะครับโทรสื่อสารคุยกัน อยู่ใกล้ๆนะครับ เสียงที่ผมพูดเนี่ยเขาได้ยินก่อนแล้วก่อนที่จะเสียงโทรศัพท์จะไปถึง นึกออกใช่ไหมครับ เสียงที่ผมพูดพูดได้ยินกันก่อนแล้วนะครับกว่าเสียงโทรศัพท์จะไปถึงใช้เวลาเหมือนกัน ก็เลยเข้าใจว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากโทรศัพท์ที่ผลิตขึ้นมาจากการรับเสียงขึ้นมาอีกที นะครับก็เลยพูดให้ในแง่ที่ว่าอาจจะสบายใจนิดนึงอาจจะไม่ใช่เสียงจริง นะครับ
แล้วแต่นะใครจะไม่บอกก็แล้วแต่นะผมไม่รับผิดชอบนะผมก็เอาความสบายใจของผมเป็นเกณฑ์นี่แหละครับ
ครับ
<laughs> เพราะไม่ใช่ว่าบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์เขาวินิจฉัยให้คนอื่นแบบนี้ไงแต่ตัวเองไปทำน่ะไปทำอย่างเคร่งไว้ก่อนแต่วินิจฉัยให้เขาแบบให้หย่อนๆอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยก็ดูไม่คือนะครับ <laughs> นี่นะอันนี้ข้อนึงนะครับปัญหาของเมื่อวานนะถามว่า พระที่อยู่ปริวาสแล้วขอมานัต อยู่มานัตครบ6ราตรีนะครับเสร็จเรียบร้อยเวลาจะขออภาน พระผู้จองอภานขอให้พระนั่งอันดับเก็บวัดก่อน แสดงว่าพระที่จะนั่งอันดับนะครับมันไม่ครบ21รูปนะมัน20รูปนะครับมีพระปริวาสหรือพระมานัตที่กำลังประพฤติวัดอยู่นะ ด้วยท่านก็เลยเป็นนิมนต์พระนั้นนะครับมานั่งอันดับและให้เก็บวัดก่อนจะได้เป็นปกตตะ ก็ได้นะครับเพราะว่าท่านเมื่อท่านเก็บวัดแล้วท่านก็เป็นปกตตะใช่ไหมครับสามารถนั่งอันดับให้ได้ ในปริวาสมานัตอภานกรรมนะครับถ้าเก็บวัดแล้วถือว่าเป็นปกตตะนั่งอันดับให้ได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้นะครับเพราะอะไรครับหรือสวดอภานเสร็จแล้วอ๋อเนี่ย อันนี้ได้ไม่มีปัญหาก็ต้องเก็บวัดก่อนสิถ้าไม่เก็บวัดก็ไม่ใช่ปกตตะนะครับจะไปนั่งอะไรนะเป็นคณะปุรกะนะครับในปริวาสมานะอภานไม่ได้ต้องเก็บวัดก่อนจึงเป็นปกตตะได้และสงสัยต่อไปว่าทำไมเวลาสวดอภานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังมีการเก็บวัดอีก นะเขาทำกันใหม่ในสมัยนี้นะ ออกอภานเรียบร้อยแล้วนะครับขอเก็บวัดก่อน มานะมานะตังนิขีปามิวัตตังนิขีปามิก็ออกไปแล้วนี่ที่เขาเก็บวัดนะครับเขาก็เผื่อว่าการออกอภานครั้งนี้เผื่อมันเกิดผิดพลาด นะเกิดผิดพลาดท่านก็ไม่รู้ท่านเผื่อไว้ก่อนน่ะ แต่ท่านคิดว่าคงจะถูกแล้วล่ะก็ท่านในการต่อไปอนาคตน่ะมีการวินิจฉัยใหม่อะไรใหม่นะครับปริวาสไม่ท่านอยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะท่านเก็บวัดปุ๊บเนี่ยท่านก็ สมมติว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมท่านสมาทานไปแล้วนะตอนนั้นน่ะท่านก็เป็นภิกษุผู้ อะไรนะควรแก่อภานใช่ไหมครับ นะควรแก่อภานน่ะหรือว่าใช่ควรแก่อภานหรือว่าถ้ามานั้นไม่ได้ท่านก็เป็นภิกษุผู้เพื่อมานะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าไปต้องอาบัติในระหว่างเข้าถ้าท่านไม่เก็บนะ และการออกอภานนั้นไม่เป็นอันออก ท่านก็ยังเป็นผู้ประพฤติวัดอยู่ท่านเกิดไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษเข้าอีกเนี่ยมันก็จะเป็นการซ้อนทีนี้มันจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับท่านก็เลยกลัวการออกอภานเนี่ยมันจะไม่ใช้ไม่ได้นะครับ นะท่านก็เลยเหมือนไม่ออกอภานแล้วก็ขอเก็บไว้ก่อนเผื่อมันยังใช้ไม่ได้นะเก็บว่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ถ้าว่ามันไม่ออกจริงๆใช่ไหมเวลาไปต้องซ้ำอีกจะได้ ไม่ถือว่าต้องในระหว่างเขาก็เลยเก็บกันนะ อย่างนี้นะครับ ครับผม ได้แล้ว ครับผม
โอกาสนะครับ ที่ผมถามไปว่าที่ อยู่ปริวาสแล้วมานัตแล้ว
ครับ
แล้วมาขออภานเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยที่ท่านมาขออภานเนี่ย ท่านขอให้พระปกตตาภิกษุ ทั้งหมด20รูปนั่นแหละ ที่ท่านนิมนต์มานั่งหัตถบาทให้ แล้วขอให้พระปกตตานั่นแหละเก็บวัดก่อนอย่างเงี้ยผมอยากทราบสาเหตุ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เป็นปกติอยู่แล้วให้เขาเก็บไว้อีกทำไมล่ะ
ก็นั่นแหละผมสงสัย ผมเคยเห็นมา
เคยเห็นมาเหรอ
ครับผมก็เลยสงสัย
อ๋อหมายความว่าพระรูปนั้นน่ะเขาออกเอาพาเรียบร้อยแล้ว
ผมก็เลยตั้งคำถามไป ยัง
ยัง
เขากำลังจะออก
ออก
ครับ
และเขาไปบอกพระปกตะที่นั่งรัฐบาลน่ะ
ใช่
ให้เก็บวัด
ครับขอความมนุษย์ขอให้เก็บวัดก่อน
เนี่ยจะเป็นกรณี
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุ ตรงนี้ว่าพระที่เขาไปขออภานตรงนั้นน่ะไม่รู้ เขามีความสงสัยอะไรผมก็ไม่ทราบ
อันนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ
ครับอาจารย์
ก็คือในกรณีเดียวกับที่ท่าน
ใช่ใช่ครับครับ
พูดกัน คือกลัวว่าพระที่เคยต้องปริวาสอยู่มานัตอะไรแล้วเสร็จแล้วตัวเองก็ ออกอภานแล้วมันไม่เรียบร้อยอ่ะ
ครับครับอาจารย์
ตัวเองก็ยังเป็นพระปริวาสไปนั่งเป็นพระ
ครับครับ
กรรมพระที่ร่วมสังฆกรรม
คณะปุรกะครับใช่
เพราะนั้นก็ต้องให้เก็บวัดแล้วก็ทำสังฆกรรมนั้น
ครับ ครับใช่ครับอาจารย์เนี่ยเขาสงสัยอย่างนี้แหละสงสัยว่าการออกประพฤติปริวาสมานะอภานของพระรูปนั้นน่ะนะมันจะใช้ไม่ได้ เมื่อมันใช้ไม่ได้ท่านก็ยังเป็นพระปริวาสอยู่พระประพฤติวัดอยู่อย่างนี้นะท่านก็เลยให้เก็บนะ
ขอโอกาสครับอาจารย์ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมครับ
อ๋อ
ผมมันจึงที่สงสัยอย่างนี้นะครับพอดีผมถ้าผมไปขออภานหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีภิกษุผู้เข้าร่วมหัตถบาท ผมก็ไม่มั่นใจว่าการประพฤติมานะของท่านแล้วอภานมันบริบูรณ์ไหมท่านก็สมทานวัดว่า สมทานอภาน สมทานขออภัยนะครับมานัตอยู่ใช่ไหมครับ บุคคลผู้สมทานมานัตเท่านั้นที่ควรแก่อภานกรรม ที่ท่านก็สมทานมานัตไป อภานกรรมเกิดว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งใน20รูปนั้นน่ะไม่เป็นพระขึ้นมา หรือว่า มีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับท่านก็ยังอยู่ตั้งอยู่ในความเป็น ภิกษุผู้ควรแก่ อภานยังไม่ได้อภานใช่ไหมครับ ผมก็เลยป้องกันไว้ไอ้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายครับหรือว่าท่านทั้งหลายที่อยู่นี่ถ้าเคยประพฤติปริวาสมานัตมานี่ช่วยอนุเคราะห์ เก็บวัดหน่อยได้ไหมครับแค่พูดว่าวัดตังนิขีปามิก็ แค่นี้เองอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อความมั่นใจหลายๆรูปก็เลยทำแบบนี้เหมือนกัน <coughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ขอโอกาสนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรา จะต้องอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยก็ต้องมีบทวินิจฉัยก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเป็นเนี่ย ปฏิญญาตัวเองว่าเป็นเนี่ยเขาถึงจะสวดปริวาสให้ แล้วถ้าเกิดว่าท่าน ไม่ได้เป็น แล้วไปอยู่ปริวาสน้ำบาตต่างๆเนี่ย มันก็กรรมมันก็ไม่สำเร็จตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
ก็คือเรา มองว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะประพฤติวัดอยู่เราถึงให้เขาเก็บวัดในเมื่อท่านเป็นอาบัติอยู่แล้วท่านต้องการที่จะเปื้องตนให้สงฆ์เรียกเข้าหมู่ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ ทำไมต้องขอความอนุเคราะห์ให้เขาเก็บวัดแล้วเขาจะเก็บทำไมเขาเป็นปกตตะภิกษุ
แสดงว่าพันเตยังไม่เข้าใจครับ
มันก็เลยทำให้ผมสงสัย
พันเตยังไม่เข้าใจที่ผมอธิบายไป เผื่อว่าตอนสวดอภานน่ะการสวดอภานนั้นไม่สำเร็จพันเตเข้าใจไหมครับ เมื่อสวดอภานไม่สำเร็จไอ้ภิกษุผู้ไปนั่งหัตถบาทนั่นนะครับ สวดอภานไม่สำเร็จท่านก็ยังตั้งอยู่ในความเป็นผู้ประพฤติ มานัตอยู่เพราะท่านสมาทานวัดมานัตใช่ไหมครับบุคคลผู้ที่สมาทานวัดมานัตอยู่แล้วไปนั่งหัตถบาทให้ มันก็เป็น กรรมเสียได้อะไรอย่างนี้ครับ
ไม่แล้วพระที่เขาไปนั่ง อภานกรรมให้เขาต้องเป็นปกตตะภิกษุนะเขาไม่ต้องไปสมาทานมานงมานัตอะไรอยู่แล้วถ้าเกิด
ก็ต้อง
คนที่จะไปอยู่
ประเด็นอาจารย์พอละเปลี่ยนประเด็นนะเพราะว่า
ปริ
ท่านไม่เข้าใจ
ผม เพราะว่าเข้าใจครับแต่ว่าตอนนี้ควรเปลี่ยนประเด็นแล้ว
ครับอาจารย์ ขอไอ้ชาลีเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันส่วนตัว จะอธิบายให้ฟังนะว่าเป็นยังไงทีเนี้ยขอปัญหาเนี้ยอีกปัญหาหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวผมจะโยนให้อาจารย์ศรีได้ตอบปัญหาเพราะของท่านก็มีหลายข้อนะ อันนี้โยมเขาบอกมานะครับเดี๋ยวผมจะเป็นพรีเซนเตอร์ไปสาธิตเองนะ กรุณาแสดงวิธีนุ่งห่มจีวรที่ถูกต้องก็คือเป็นปริมณฑลนะครับตามพระวินัย เพราะยังเห็นพระคุณเจ้าหลายรูปนะครับนุ่งจีวรล่างดินและคลุมตาตุ่มนะครับ จำได้ว่า8องคุลีจากหัวเข่าเดี๋ยวจะทำให้ดูก็แล้วกันนะครับ นะห่มจีวร คือโยมเขาบอกเดี๋ยวจะออกข้างนอก
ตอนนี้ท่านตาลีภากำลังจะพาครับ
ครับผม จากหัวเข่านะครับลงไป8นิ้วอย่างนี้นะครับนิ้วอย่างนี้2ครั้ง8นิ้วนะครับจากหัวเข่านะครับ จะเป็น ข้างบนของสบงนี้ปิดสะดือนะครับ นี่เป็นมณฑลที่2 3นะครับ ครับ หัวเข่าทั้งสองเป็น3นะครับนี่เรียกว่ามณฑล3ครับ จีวรครับนี่เป็นวิธีที่ห่มที่ถูกต้อง
ผมแบบพม่านะครับง่ายที่สุดเนี่ย
หลังหันหลังนี่ครับอาจารย์หันหลังให้เขาหันหลังเขาจะได้เห็นหันหลังครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ปั๊บ ปั๊บครับ นี่ครับ ดูชายนะครับขึ้นมาจากเหนือสบง4นิ้วครับทีนี้ ครับ นะครับ สูงกว่าสบง สูงกว่าสบง4 นิ้วนะครับ แล้วก็พาดครับ นี่ครับเป็นการห่มแบบพม่าเฉียงบ่าพม่า นะครับที่เป็นปริมณฑลนะถ้าไม่ได้เป็นปริมณฑลอย่างนี้ก็ถ้าจงใจตั้งใจนะครับรู้ว่าผ้าหลุดผ้าลุ่ยแล้วก็ไม่ยอมกระทำให้เป็นอย่างนี้ก็จะ ต้องอาบัติทุกกฎ ห่มลูกบวบด้วยลูกบวบก็ต้องอย่างนี้นะครับชายจีวรกับชายสบงก็ต้องสูงกว่ากัน4 นิ้วอย่างนี้ถ้าเกิดสบงอย่างเดียวก็จะวัดจาก ข้อหัวเข่าไป8 นิ้วอย่างที่ท่านอาจารย์อันนี้เป็นการนุ่งสบงแต่ว่าถ้าห่มจีวรอีกชั้นหนึ่งก็คือ ผ้าจีวรเนี่ยจะต้องสูงขึ้นมาจากสบงนี้4 นิ้วนะครับ
ขอโอกาส ไม่แล้วนะครับก็คือผิดนะครับ ถ้าผมไม่ให้เป็นปริมณฑลจงใจนะตั้งใจเลยลงไปถึงตาตุ่มนะลงไปถึงต่ำกว่าเนี้ยที่ว่านะมันก็ไม่ได้ปริมณฑลนะครับบางทีถ้าห่มลูกบวบใช่ไหมถ้าคนห่มไม่เป็นนะมันจะล่างดินนะครับบางทีมันจะเลื้อยลงมาเกินเนี่ยมันก็ล่างมันก็ถึงตาตุ่มอันนั้นใช้ไม่ได้เลยนะครับถ้าจงใจก็เป็นอาบัติทุกกฎนะครับในเสขียวัตรไง ข้อที่ว่าอะไรปริมันดารังนะครับนิวาเสสามิติสิกขากรณียาปริมันดารังปารุปิสามิติสิกขากรณียานะครับภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะนุ่งให้เป็นปริมณฑล เราจะห่มให้เป็นปริมณฑลนะครับเป็นเสขียวัตรนะครับข้อ1ข้อ2แต่ข้อแรกเลยผมสอนตั้งแต่สามเณรต้องรู้เรื่องแล้วเรื่องนี้นะครับทีนี้ยิ่งถ้าเป็นพระเถระครูบาอาจารย์เราก็ต้องไปเยี่ยงอย่างที่ดีให้เขานะ ยิ่งไอ้นี่คือมันเรื่องข้อวัดแบบเบื้องต้นเลยที่บวชเข้ามามันต้องรู้เขาแล้วทำไปเยี่ยงอย่างแบบอย่างที่ดีให้เขาดูนะ ทีเนี้ยผมก็ไม่ได้สังเกตว่าใครลุ่มล่ามใครไม่ลุ่มล่ามนะแต่ญาติโยมเขาอาจจะเห็นเขาก็เลยอยากจะให้มาพูดอะไรให้สาธิตให้ดูนะครับก็เลยมาทำให้ดูในที่นี้ว่าอย่ามองข้ามแม้แต่อาบัติเล็กน้อยๆนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมันเปิดตัวเต็มที่นะตอนเนี้ยเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยมีโลโก้มีอะไรแข่งขันพระธรรมวินัยแค่เรื่องนิดเดียวเนี่ยเสขียวะเนี่ยมันก็ ไม่ผ่านแล้วสอบตกแล้วนะครับแล้วจะไปเอาอะไรไปโชว์ไปอวดเขา <laughs> มันสอบตกตั้งแต่ต้นแล้วนะพอนะขอให้เอื้อเฟื้อตรงนี้นะครับนะเอื้อเฟื้อตามพระธรรมวินัยเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องแบบ คือยังมีแต่เพียงชื่ออย่างเดียวนะขอให้มันสมกับที่เขายกย่องนะครับเขา ศรัทธาจริงๆครับ ได้เจริญพร
ขอโอกาสนะครับ เหลือผมคนเดียวแล้ว โดนทิ้ง นะ
ต่อครับต่อนิมนต์
ครับต่อเลยนะครับ มีใครจะถามสดไหมครับถามสดก็ได้นะครับ มาอยู่ข้างหน้านะครับเผื่อใครจะถามสด นะ เอาคำถามแห้งก่อนนะครับ จะถามไหม ผมถามแห้งก่อนนะครับ